แล้วก็กราบพระรัตนตรัยก่อนนะคะ โดย จะเริ่มต้นนะคะในหน้าที่หนึ่งนะคะคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะ ขอให้ตั้งจิต จาก ที่นี้ ก็คือณท้องสนามหลวง แห่งประเทศไทยนะคะ ที่จะตั้งจิตไปกราบพระพุทธเจ้า และที่ประสูติของพระพุทธองค์ ที่พวกเราชาวไทย ได้ร่วมจิตได้ร่วมใจ ทำบุญกันผ่านแผ่นทอง คนละเล็กคนละน้อย จนบัดนี้ที่ประสูติของพระพุทธเจ้าได้กลับมามีความ สวยสดงดงาม มีความเหมาะสมที่เหล่าชาวพุทธ จะได้ไปใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจ ทั้งการสวดมนต์และเจริญจิตภาวนา
กรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาระโอทกันดาร